ช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel อยู่นะครับ มา อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งเครื่องกันนะครับ เราได้ username ของพี่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว password มาแล้วนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ผมมาแนะนำตัวเครื่อง body เครื่องนะครับ แล้วก็บอกเอ่อเมนูต่างๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องเลยนะครับ จะมาเข้า Zello กันนะครับ ปลดล็อกก่อน โอเคนะครับ เลื่อน Zello เลย โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผม back กลับไปก่อนนะครับ ผมจะตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะ เครื่องนี้มี Wi-Fi ได้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่า Wi-Fi แสงมันอาจสว่างไปนะ มันอาจจะไม่เห็นที่หน้าจอ เดี๋ยวผมตั้งค่า Wi-Fi ที่บ้านผมก่อนนะครับ โอเค Wi-Fi เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค้นหา Wi-Fi ก่อนปึ้ม ว่ามี Wi-Fi อะไรบ้าง โอเค ผมเจอ Wi-Fi ที่บ้านผมแล้ว เข้า Wi-Fi ก่อน ตึมนะครับ ใช้นิ้วทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็พิมพ์ปกตินะครับ แต่หน้าจอตรงนี้มันจะเล็กนะ หลักการเดียวกับ Gen สอง แต่ Gen สองต้องใช้ปุ่มกดไง ตึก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  แต่เนี่ยใช้สกรีนเอาเลย โอเค เดี๋ยวผมใส่รหัสก่อน โอเค ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านก่อน ค้นหาก่อน รับ ไอ พี ก่อนนะครับ โอเค เชื่อมต่อแล้ว คราวนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ปุ๊บ ผมกดตัวนี้นะ กดตัวนี้ก็คือกลับไปหน้าหน้าแรกนะครับ อย่าไปกดวางหู วางหูหน้าจอดับนะฮะ ปุ่มนะครับ โอเค กลับอีกทีครับ นะครับ อีกทีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตั้งค่าก่อนนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อ แอปที่แจ้งเตือนแบตเตอรี่ การแสดงผลหน้าจอดู Wallpaper ดิครับ นะครับ ปรับสว่างอัตโนมัติไหม ระดับความสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อนนะครับ เลื่อนได้ไหม โอเค มันสว่างไป สักประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ลงมาหน่อยนะครับ เจ็ดสิบ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ไม่สว่างมากไปนะครับ จะได้มองเห็นหน่อยนะครับ โอเค แบ็กกลับนะครับ มีเรื่องเสียงระดับเสียง ก็เดี๋ยวพี่ก็คงไปตั้งเองนะครับ ก็ เออเขาเรียกอะไร เหมือนโทรศัพท์อะครับ เวลาพี่ก็ได้โทรศัพท์มาก็ต้องตั้งเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมเริ่มที่ Zello ครับ โอเค ผมจะใช้ชื่อพี่เขาเข้าใช้นะ โอเค เดี๋ยวไปผมขออนุญาตพิมพ์ก่อน เวลาจะเราจะพิมพ์ก็กดตรงนี้ครับ นี่ก็ขึ้นหน้าจอมามีตัวพิมพ์ครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะ โอเคผมใส่ชื่อพี่ก็นะครับรหัสเรียบร้อยนะผมกดเข้าไปครับ ตรงชื่อเข้าใช้ครับ ผม ตั้ง user ให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ตั้ง password ให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ตั้งแต่วันที่ได้เครื่องที่เรามาทำเครื่อง standby กันนะครับเครื่องสถานีอนุญาตครับ อนุญาตครับ อนุญาตครับโอเคเข้ามาแล้วนี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะครับนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าพี่เขา standby อยู่โอ้ standby อยู่นะครับนี่ standby เดี๋ยวผมจะกดหาพี่เขาดูนะครับเดี๋ยวผมผมยังไม่ได้แกะสติกเกอร์นี้เลยครับเนี่ยมันยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้แกะนะกดตัวคีย์แล้วครับ นอเสียงมาแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเสียงครับ เร่งให้ดังก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวกดหาพี่เขานะครับนี่ครับ อ่าพี่ประจักษ์วสองครับพี่ประจักษ์ทดสอบขออนุญาตทดสอบเครื่อง F สี่สิบ ครับพอดีผมไว้ไกลเครื่องอยู่นะพอดีตั้งหน้าจออัดวิดีโออยู่ครับทดสอบจากเสียงเครื่องสี่ เอฟ เอ สี่สิบ ครับเป็นไงบ้างครับ ตอบไหมไม่ทราบว่าพี่เขานอนหรือเปล่านะครับ แต่เขา on ว่างอยู่นะครับเขาก็เปิด iPhone อยู่โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบห้อง Echo ก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมทดสอบนะครับกดคีย์ด้านข้างนี้นะกดก่อนครับ กดคีย์ครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฟังครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอ้โห โอ้โหดังมากดังมากตัวนิดเดียว ตัวเหมือนเจนสองเลยเจนสองดังมากถือว่าดังมากเลยนะครับถือว่าดังมากเลยนะโอเคอย่างก่อนด้านข้าง บี พี ที กดนะครับ กดครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอ้โห โอ้
สองเจ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวผมพยายามปิดกรุ๊ปก่อนนะ
สองเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด
กรุ๊ปพี่เขาครับ มันมันไม่เห็นหน้าจอตัวนี้ครับมันบัง เออโอเค ผมก็ไม่กล้าแกะมันซะด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องปิดกรุ๊ปนะครับ โอเค ปิดกรุ๊ปก่อนนะ โอเคปิดกรุ๊ปก่อนอันนี้โอเคแล้วเรามาฟังเสียงห้องกู้ภัยครับนี่ ปุ๊บเปิดแล้วครับ นี่ห้อง
เราผ่านเข้าซอย
โอ้โห
ลองลองลองดูในเบอร์อะ
อืมเดี๋ยวผมลดเสียงก่อนครับดังนะครับเนี่ยขนาดผมเนี่ย
แต่ไม่รู้วงเวียนที่ที่เท่าไหร่เท่านั้น
ดูเสียงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยผมลดนะเนี่ยอ่ะ
บริเวณแดงวสี่สนับสนุน
อ่ะเร่งเครื่องเสียงครับ ยังไม่ถึงครึ่งนะ
บริเวณแดงวสี่สนับ
โอ้แค่ไม่ถึงครึ่งก็ดังสนั่นหวั่นไหวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผม
บริเวณหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดวสี่สนับสนุนที่หมาย นี้เราส่วนหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สามแปดแล้วเอง
โอ้โหดังมากนี่ไม่กล้าเปิดดังเดี๋ยวลำโพงแตก
แต่เข้าซอยอะไรโทรเข้าไปเลยว่าอยู่ตรงไหนวงเวียนที่เท่าไหร่
ครับโอ้โหถือว่าดังเลยนะเอาปิดห้องก่อนครับนี่ นี่ครับผมพอดีผมก็ตั้งเรียงช่องนะพี่กันละศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามอ่าวิทยุพระรามที่เป็นเป็นไงเสียเป็นไงครับ ศูนย์พระรามมีไหมนี่พระรามมาแล้วครับ ถือว่าโอเคนะโอเควิทยุเขาจะสีครับ เขาจะสีครับนี่ นะครับถือว่าโอเคเลยนะเสียงตัวเล็กนิดเดียวนะครับเสียงค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยวิทยุเขาจะสีเนี่ยพอดีเขาจะสีไม่ได้พูดครับปิดก่อนแล้วกันโอเค ครับถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยนี่มาผู้ติดต่อตรงนี้โอเคนี่ครับ ยังไม่ตั้งค่าพี่กันแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าตั้งได้ไหม มันติดอ่าโอเคกดได้อยู่ครับเดี๋ยวผมตั้งค่าพี่เขาก่อน อ่าบัญชีลักษณะปรากฏนะครับ บึ้ม เสียงครับ นี่ระดับศูนย์นะถือว่าธรรมดาปานกลางครับลดทอนเสียงเรียบร้อย นะครับปุ่มกดเพื่อพูด เป็นแบบค้างกดค้างแบบเมื่อกี้ครับกดแล้วก็พูดนะครับนะครับกดหน้าจอนะครับ มีปุ่มปุ่มบล็อกก็ซ่อนไว้ไม่ต้องใช้นะครับพฤติกรรม นะครับพฤติกรรมไม่ต้องไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ปุ๊บมาที่การแจ้งเตือน โอเคผมเปิดเสียงนั่นด้วยโอเคนะครับนี่ ตอนนั้นก็จะเปิดปกตินะครับ จะได้ยินเสียงด้วยนะครับ โอเค ปุ๊บประวัติ ประวัติก็ไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องนั่น อ่าฮะการแจ้งเตือนการแจ้งเตือนโอเคเดี๋ยวก่อน ปรับขึ้นไปสักประมาณแปดสิบ โอเคนะครับจะได้เสียงดังฟังชัดนิดนึง ครับเวลามันออกมาทุกอย่างก็เปิดปกติ ผมปิดหมดให้เลยหมดเลยดีกว่า จะได้ไม่มีเสียงรบกวนออกมาเวลากดคีย์แล้วบางอย่างเราไม่ใช้ไงไอ้เม็ดส่งเม็ดเศษส่งล่าชงล่าช้า เอ่อเครื่อง นี่นะเห็นไหม สัญญาณสูญเสียอะไรพวกนี้เราไม่ต้องใช้ครับปิดไปเลยไม่ต้องเสียเวลาครับปิดไปให้หมดเลยเราเปิดแต่สองตัวบนพอนะครับสองตัวบนพอโอเค แบ็กกลับไปแล้วก็เร่งเสียงแจ้งเตือนให้มันดังหน่อยมันจะ สวยงามครับผมกด Echo ครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับมีเสียงของแด้
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ขนาดผมอยู่ไกลนะเนี่ย ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอ้นี่เปิดยังไม่ถึงครึ่งเลยนะถือว่าลำโพงตัวนิดเดียวครับโอ้โหแต่สุดยอดเลยนะแล้วอ่าโอเคเมื่อกี้เรากดที่คีย์ข้างเรามากดที่หน้าจอได้ไหมลองดูครับ นี่ได้เหมือนกันครับ นี่ครับทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นี่ครับทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอเคตั้งได้เหมือนกันนะครับใช้จะใช้คีย์ข้างนี้ก็ได้ใช้ปุ่มกดสไลด์เหมือนมือถือก็ได้ตรงกลางนะครับโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยเสียงดังฟังชัดนะผมตั้งห้องเอ่อพวกกู้ภัยพี่เขาแล้วนะครับแล้วก็กลุ่มเขาเป็นกลุ่มลิงก์อ่ะเดี๋ยวลองดูครับกลุ่มเขามีมีคนพูดไหม ฟังเสียงครับ เพราะพี่เขาต้องการจะใช้กลุ่มเขาในโรงงานเขานะครับ ผมดูว่ามีคน on กี่ user นะครับ นี่ครับมีกลุ่มเขานะครับแล้วก็พี่เขาก็คือเครื่องนี้แหละนะครับ นี่ครับ สงสัยจะไม่มีคนพูดกันปิดก่อนนะครับก็ค่อยเปิด อ่ะเปิดไว้ก่อนอะไรก็ได้เพราะพี่ก็ใช้อยู่แล้วนะครับ เราจะได้ฟังนะครับส่วนกู้ภัยก็ไม่เปิดพี่ก็ไปเปิดเองนะครับ นี่ ทดสอบใหม่ครับกดคีย์ครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอ้โหถือว่าโอเคนะเล็กจิ๋วครับไม่จิ๋วนะก็เต็มไม้เต็มมือนะเท่นะ ก็ ใหญ่อยู่นะใช้ได้เลยนะครับมีคลิปหลังด้วยนะครับถือว่าโอเคสวยงามครับ อ่าโอเค ผม ออกจากระบบก่อนนะครับนี่นะครับก็ ตั้งอ่า ไปกดเข้าอีกนะครับมองไม่เห็นครับโทษที มันก็เลยเข้าไปนะครับเพราะผมไม่อยากแกะสติกเกอร์นี้ออกอยากให้พี่ก็ได้รับของที่มันแบบใหม่ๆซิงๆครับ โอเคพอกดได้โอเคเนี่ยผมออกจากระบบแล้วนะครับนี่ นะครับสำหรับเครื่อง F สี่สิบ นะ โหเสียงดังฟังชัดสวยครับสวยครับราคาจับต้องได้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็สั่งมาตอนนี้ ผมมี spare หนึ่งเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าผมมี spare หนึ่งเครื่องนะครับก็คือผมสั่งมาทั้งหมดประมาณห้าเครื่องนะครับตอนนี้เหลือ spare หนึ่งเครื่องนะครับแต่ถ้าใครสนใจรีบจองรีบ ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาก่อนนะครับเพราะถ้าเครื่อง spare มันหมดแล้วต้องรอถึงหลังพฤษพฤษภาคมนะ เพราะกว่าโรงงานจะผลิตมากว่าจะนำเข้ามามันใช้เวลาในการสั่ง และช่วงนี้มันเป็นวันที่ประเทศจีนเขายังหยุดตรุษจีนกันอยู่วันนี้เขาหยุดเป็นเดือนน่ะ ก็รู้อยู่ว่าตรุษจีนอ่ะตรุษคนจีนอ่ะหยุดเป็นเดือนครับมันไม่ใช่กุมภาไอ้มกราเนี่ยมันกุมภาด้วยมันก็ข้ามมาถึงมีนา กว่ามีนาจะเปิดกว่าจะทำอะไรเสร็จกว่าจะผลิตกว่าลายจะเปิดนู่นเมษาพฤษภาของจะได้หลังประมาณพฤษภานะถ้าใครสนใจก็รีบจองมาก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ผมมี spare หนึ่งตัวนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะถือว่าโอเคนะ F สี่สิบ นะครับเป็นเครื่องที่หายากนะ เครื่องใหม่นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่กิ้งกอกแน่นอนครับผมรีวิวให้ดูว่าผมได้ของได้ของแท้ๆสวยงามครับ F สี่สิบ ครับครับก็รุ่นนี้จะดีกว่า F ยี่สิบสอง นะ F ยี่สิบสอง ก็ ยี่สิบสอง มันจะติดปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยอัปเดตเวอร์ชันให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุด F สี่สิบ เนี่ยอ่ามันจะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้มันมี Google Google Play Google ไอ Play Store แล้วก็ Google Play ที่มันโอเคอะนะครับถือว่าโอเคนะ F ห้าสิบ ก็โอเคนะแต่ไม่ค่อยมีนิยมนะแต่ตัวใหญ่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะที่ใหญ่นะครับนะฮะ F สี่สิบ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้นะครับไม่ก็ใหญ่กว่า F F ยี่สิบสอง มาหน่อยแต่ความเรื่องของซอฟต์แวร์ด้านในจะดีกว่านะครับจะดีกว่านะโอเคมีเสาไม่ได้ยาวมากจริงๆเสาก็ไม่จำเป็นต้องยาวครับเสาสีส้มก็เสาประมาณเนี้ยจริงๆแล้วถ้ามันยาวมากมันเหมือนวิสารมันก็จะพกมันจะติดอ่ะอย่างเงี้ยไปไหนสบายๆนะครับเนี่ยโอเคเลยนะครับถ้าพี่ก็ไปใส่เนี่ยหน้าจอก็ดับตั้งค่าหน้าจอได้นะให้พี่ก็ไปตั้งต่อก็ตั้งเหมือนมือถือเลยครับนะถือว่าโอเคนะครับ สวยงามครับอารามครับนี่ครับตัวนี้ครับอุปกรณ์ครบนะเนี่ย ของใหม่ๆนะครับนี่ สังเกตนะครับนี่ <laughs> ยังไม่แกะเลยนะผมยังไม่แกะเลยนะผมยังไม่แกะจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยไม่พี่ก็ไปแกะเองดีกว่าถือพี่เขาจะจับของใหม่ด้วยนะครับนะครับครับก็ถ้าแต่ถ้ามีจำนวนสั่งมาได้เยอะเนี่ยของมันก็อาจจะมาไวดูหน่อยขึ้นหน่อยครับเพราะบางทีเราผมสั่งห้าตัวสิบตัวมันอาจจะมันอาจจะมาไม่ทันแต่ถ้ามีปริมาณมีวอลลุ่มหลายๆตัวขึ้นเนี่ยอย่างสิบตัวเงี้ยเจ็ดตัวเจ็ดตัวเงี้ยมันก็อาจจะได้ไวขึ้นกับพฤษภาก็ได้นะแต่ก็ต้องลองมาก่อนแต่ตอนที่รู้จริงๆตอนนี้มีเหลืออยู่ตัวหนึ่ง นะครับมีเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับมีเหลือในสต็อกนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาอย่าอย่าไปคิดอย่าไปมองว่าอีซื้อพี่เขาอ่ะ มันแพงกว่าในเว็บไซต์นะ ก็ต้องเข้าใจนี่ผมต้องขับรถเนี่ยคนนี้ผมขับรถไปเอาของก็ไกลแล้วอ่ะ มันก็มีค่าน้ำมันอ่ะผมเดินไปไม่ได้ไง <laughs> ผมบอกผมเดินไปไม่ได้แล้วแล้วเวลาของอ่ะสมมุติของมาสี่พัน สมมุติของมาสี่พันสอง สี่พันห้าอ่ะสี่พันห้า ผมก็อาจจะเป็นสี่พันเจ็ดก็บวกค่าน้ำมันสองร้อย ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็แค่ค่าน้ำมันสองร้อยแล้วไหนจะมีค่าขนส่งอีกห้าสิบบาทอ่ะ ขนส่งที่จะต้องส่งไปหาท่านอีกอ่ะ เนี่ยครับแล้วไหนจะต้องอ่ามานั่งลง Zello ให้อีกลง ที เอส สาม ให้อีกมานั่งรีวิวสินค้ามาเซ็ตเครื่องให้เปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอีกโอ้โหมันเกินคุ้มแล้ว กำไรมันไม่ได้หรอกแต่ด้วยความที่ว่าอยากให้ทุกคนใช้ของที่ดี ก็กำไรมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ทุกคนใช้ของที่ดีนะครับก็เนี่ยอย่าไปมองว่าของผมมันแพงกว่าใน Shopee ซะแต่เวลาท่านซื้อ Lazada มาท่านก็ได้ล้วนๆนะ ไม่มีใครมาดูให้ท่านว่าจะต้องตั้งค่าแบบนี้ อุปกรณ์ครบไหมเครื่องเป็นยังไง ลงเซลท่านก็ยังไม่ได้ลง Zello นะเพราะคือซื้อมาเขาก็ไม่มี Zello มาให้นะเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้ก็ต้องนั่งลง Zello แล้วลงทีที่สามอีกเสียเวลาอีกสรุปแล้วค่าเสียเวลาของท่านที่ท่านไปเอาของถูกกว่าที่ผมแจ้งไปนะก็พอดีเท่ากับราคาผมที่ผมขายครับ แต่ไม่มีใครดูแลนะ ท่านจะไป เอ่อแจ้งกับเขาไงถ้าเครื่องมีปัญหา ถึงเวลาท่านโทรหาผมท่านก็แจ้งผมได้เลยมันก็แตกต่างกันนะผมดูแลลูกค้า กับนั่นอ่ะโอเคมันอาจจะถูกกับถูกกับผมประมาณสองร้อย สามร้อยแต่สรุปแล้วท่านกว่าจะรับของมาค่าขนส่งอ่ะสมมุติซื้อมาสมมุติเขาตั้งราคาขาย สี่พัน ค่ารวมค่าขนส่งแล้วสองร้อยอ่ะ เอ่อเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทอ่ะเป็นสักสี่ สี่พันหนึ่ง ท่านก็ต้องมาเสียเวลาอ้าวพี่ไม่มี Zello พี่ไปลงเวอร์ชัน Zello ให้ไอคนที่ลงให้ก็คิดสองร้อย อ่ะเป็นสี่พันสอง สี่พันสามแล้ว อ่ะไหนจะเอ่อ ท่านท่านจะต้องวิ่งอ่าไปรับของอีกอย่างงู้นอีกโอ้ปะดีครับไม่แตกต่างกันนะ <laughs> ผมว่า ก็ให้ผมดูแลตั้งแต่สิ้นเรื่องแล้วผมก็จบที่ด้วยแล้วถึงแล้วว่าท่านก็เปิดเครื่องใช้อย่างเดียวนะครับจะไปมองถึงเรื่องราคามันมองถึงผมมองผมก็อาจจะบวกนิดนึงค่าน้ำมัน ค่าเสียเวลาค่าลงโปรแกรมแต่ทุกอย่างท่านได้ไปท่านไม่ต้องคิดอะไรมากมายท่านได้ใช้งานเลยกับท่านต้องมาเริ่มต้นใหม่มันก็ต่างกันแต่ไม่เป็นไรนะไม่ไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ลองดูครับผมก็พูดตรงๆอย่างนี้แหละครับเพราะจริงๆว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการทำธุรกิจไม่ว่าจะขายของ ขายข้าวแกงขายข้าวอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีกำไร ไม่มีใครทำแน่นอนครับ ถ้าทำแล้วขาดทุนไม่มีใครทำแน่นอนครับ ทุกอย่างต้องมีกำไรบวกค่ารถค่าน้ำมันทั้งนั้นนะครับถ้าไม่มีกำไรไม่มีใครทำแน่นอนครับก็ต้องอยู่ที่ว่ากำไรน้อยกำไรมากแล้วแต่ครับก็คือถ้าเรากำไรมากเราก็อาจจะขายไม่ออกกำไรน้อยเราก็อาจจะขายได้หลายๆชิ้นนะครับก็อยู่แค่นี้ครับไม่ต้องคิดมากครับยังไงผมก็ดูแลให้หมดนะครับก็ขอบคุณพี่ประจักษ์อีกทีนึงครับที่สั่งเครื่อง เอฟ สี่สิบ มาโอ้โหตั้งแต่สั่งสถานีชุดลิงก์ไปผมก็แอบไปเปิดของพี่เขานะแอบไปฟังของพี่เขานะโอ้โห บอกเลยว่าเจนสองเนี่ยกับไอ้เครื่องที่พี่เขาสั่งไปเนี่ยแล้วเครื่องวิทยุสื่อสารที่พี่ส่งมาท่านชงท่านชาร์จน่ะโอ้โห พี่ก็สั่ง Gen สองไปเนี่ยน่าจะเกือบสองอาทิตย์แล้ว ผมบอกได้เลยว่าพี่เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง โคตรคุ้มเลยขอขอใช้คำนี้ว่าโคตรคุ้มเลย พี่ก็บอกอุ้ยผมเปิดอ่ะจันทร์ถึงศุกร์เลยอ่ะ แทบจะไม่ได้พักเครื่อง Gen สองเลยเป็นลูกค้าท่านหนึ่งที่เอาเครื่อง Gen สองไปต่อชุดลิงก์อ่ะ แล้วได้ยินลูกน้องทำงานในที่ทำงานน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเป็นอาทิตย์เลยนะ ใช้จนเครื่องแฮงก์อ่ะ แฮงก์หมายถึงว่าคือมันไม่ได้พังนะแต่บางที ด้วยการที่แบบมันใช้เยอะเกินโดยที่ไม่มีการ reset เครื่องมันเปิดทั้งวันทั้งคืนแล้วพี่ก็ชาร์จไว้ตลอดเวลาโหยผมบอกเลยว่าพี่ซื้อเครื่องผมไปเนี่ยคุ้มแสนคุ้มเลยคุ้มมากกว่าราคาเครื่องที่ใช้ก็คือแค่สองอาทิตย์เขาใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ถือว่าอึดแล้วบางทีหน่วยกู้ภัยบางคนหรือเออลูกค้าบางคนเขาก็เปิดแค่ ช่วงช่วงเล่น อาจจะเปิดช่วงเช้าปิดช่วงเย็นเนี่ยพี่ก็เปิดไม่พักเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงถือว่าโอ้แล้วก็สนับสนุนแล้วก็สั่งซื้อ F สี่สิบ อีกก็บอกขอบคุณพี่ประจักษ์มากนะครับที่ที่เอ่อสนับสนุนนะครับแล้วก็พอจะเล็งเห็นมองเห็นเอ่อเรื่องของผลงานเรื่องของกล่องลิงก์ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยยังไงเดี๋ยวผมส่งวิดีโอทั้งสอง อี พี ให้พี่นะครับนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความทิ้งเบอร์ไว้นะอ่ะเดี๋ยวฟังเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์นะครับเบอร์ผมนะมันเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์นะครับก็คือถ้า ได้เบอร์ไปก็ add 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 ค้นหาที่เบอร์ครับเดี๋ยวมันจะไลน์เด้งเลยนะครับ add เบอร์นะครับศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าห้า หนึ่งหกศูนย์หกอ่าเดี๋ยวผมทวนอีกรอบนะครับจะได้รู้นะครับเดี๋ยวเผื่อจะได้ก่อย้อนฟังนะครับช้าๆนะครับเอาเริ่มนะครับ ศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าห้า หนึ่งหกศูนย์หก ศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าห้า หนึ่งหกศูนย์หก นะครับ add มานะครับนะอยากได้ Gen สองอยากได้ Gen หนึ่งอยากได้ Gen สามอยากได้ F สี่สิบ อยากได้วิทยุ นะครับว่าจะรุ่นไหนนะครับอยากได้กล่องลิงก์นะครับแบบไหนรุ่นไหนตาม บี พี ที่ผมบอกก็ติดต่อเข้ามาได้ทักไลน์กันมาคุยกันก่อนนะครับว่าจุดประสงค์อยากได้แบบนี้แบบนี้ทำได้ไหมนะครับยังไงก็ถ้าผมทำได้ผมก็จะพยายามทำให้นะครับโอเค อี พี นี้ก็จบนะครับ อี พี ที่สองเรื่องของ F สี่สิบ Univa สี่ จี นะครับทัชสกรีนนะครับสวยๆนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ